ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 9 เจาะ 92 96 และ 98 เม็ดเดียว 94 ชุด 3 ตัว 5 4 9 0 9 1 และ 398 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ